สวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับผม jaoloak กันอีกเช่นเคยนะครับในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะพามาดูในตัวของศึกดวลนะครับผมนะศึกดวลฮีโร่ที่เราได้ลงไปนะครับผมเมื่อวานนะศึกดวลฮีโร่เนี่ยรอบนี้จะพิเศษหน่อยนะครับผมก็คือเราได้แชมป์นะครับผมนะชื่อแบบโดดเด่นเป็นสง่าราศีมากนะครับผมแล้วก็ในความพิเศษของสัปดาห์นี้เนี่ยคืออ่าเป็นสัปดาห์ที่รวมตัวท็อปมาหมดเกือบหมดเลยนะอ่าก็จะมีผมนะครับผมแล้วก็มีแบมสวีเกนแล้วก็จะมีเอดินะครับผมนะแล้วก็ตัวบัคอีกหลายๆคนเลยนะครับผมมีทินซองนะพลังเก้าสิบล้านนะครับผมมีในตัวของเบสนิก้าด้วยนะครับผมเบสนิก้านะแล้วก็มีเอเวอรีนนะครับผมแล้วก็มีแอตตานะซึ่งเป็นตัวตึงฝั่งฮีโร่ทั้งนั้นเลยนะครับผมนะพวกนี้เนี่ยผมจะไม่ได้เจอนะผมจะได้เจอกับคุณแบมสวีเกนนะครับผมแล้วก็ทินซองนะค่อนข้างเดือดอยู่พอสมควรเลยนะครับผมนะเป็นตัวตึงของฝั่งฮีโร่นะครับผมนะในเซิร์ฟห้าแปดหนึ่งนะครับผมนะตอนนี้นะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าในวันนี้เนี่ยเดือดขนาดไหนนะครับผมหลังจากที่เราไม่ได้ลงคลิปกันมานานเดี๋ยวเราไปอัปเดตตัวทีมกันนิดนึงนะครับผมนะตัวแบกเนี่ยฝั่งฮีโร่ก็จะมีสองตัวนะผมนะตอนนี้นะก็คือตัวแฟตนะครับผมตอนนี้ก็พลังยี่สิบเจ็ดล้านนะอ่ะของก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมของเหมือนเดิมนะเตรียมตัวจะตก
Okay.
meta แล้วนะครับผมนะเดือนหน้าเราก็จะโดนฟูบุกิเนี่ยซัดแบบจัดหนักจัดเต็มซึ่งเราเนี่ยไม่ได้จัดตัวฟูบุกินะในเดือนหน้านะครับผม เป็นศึกดวลส่งท้ายนะครับผมนะสำหรับตัวแฟตแล้วก็จะมีตัวซอมบี้แมนนะครับผมนะตัวซอมบี้แมนของผมเนี่ยจะเป็นซอมบี้แมนที่เร็วที่สุดในเซิร์ฟณตอนนี้นะครับผมอ่าของก็จะเป็นประมาณนี้นะอาวุธเฉพาะด้วยนะครับผมแล้วก็ความเร็วเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสาม นะครับผมซึ่งก็เร็วที่สุดในเซิร์ฟนะครับผมนะแล้วก็เร็วที่สุดที่เราจะปั้นได้ด้วยนะตอนนี้นะครับผมแล้วก็จะเป็นคอเด็กนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมจริงกันหน่อยนะครับผมนะแต่ผมจะให้ดูสัก สองสาม เกมนะครับผมจะมีเกมที่ผมเจอกับแบมสวีเกนนะครับผมเจอกับทินซองนะแล้วก็จะมีเกมที่แบมสวีเกนเนี่ยเจอกับเอดิแต่เราไปดูกันที่เกมแรกก่อนนะครับผมนะเกมแรกเนี่ยจะเป็นคู่ผมนะครับผมเจอกับคุณทินซองนะอาจจะเป็นเกมนี้นะผมรอบรองชนะเลิศโอเคนี่ครับผมนะก็เข้ามาสู่ในเกมนะผมสำหรับเกมแรกนะฝั่งของทินซองเนี่ยจะอยู่ฝั่งซ้ายนะเป็นฝั่งฟ้านะผมก็จะได้เปิดก่อนนะและพูดไม่พูดพร่ำทำเพลงผมแฟนของเขาเนี่ยเปิดใส่ผมมาเลยนะ แล้วแฟนของผมเนี่ยก็สวนเหมือนกันนะผมหนึ่งร้อยสิบหกล้านนะครับเปิดเกมไปค่อนข้างสวยนะครับผม แล้วตัวซอมบี้แมนมานะครับจังหวะนี้ขอพับความเร็วไปก่อนนะจ๊ะซอมบี้แมนที่เร็วที่สุดในเซิร์ฟครับผมขอแอคหน่อยครับจังหวะนี้และตัวแฟดมาแล้วสามร้อยสามสิบสามล้านนะครับผมสามสามสามครับเลขสวยจัด และจักรพรรดิเด็กไล่โจมตีมาต่อครับจังหวะนี้ฝั่งเขาเนี่ยจะไม่มีตัวซอมบี้แมนนะครับผมนะเป็นความได้เปรียบของเราเนี่ยผมและแฟดของผมมารัวจัดเลยครับสี่ร้อยสิบเอ็ดล้านเนี่ยผมแรงค่อนข้างแรงเลยนะผมนะก่อนตก meta ผมเดือนหน้าเนี่ยเราจะโดนทำระยำใจจริงๆครับผมเพราะว่าเราไม่มีฟูบุกินะอ่าฟูบุกิเนี่ยแก้ตัวไล่โจมตีทุกตัวในเกมเลยนะครับผม skill ของฟูบุกินะ แต่แฟนเขาไม่น้อยหน้าเหมือนกันนะผมแปดสิบเจ็ดล้านครับส่วนส่วนใส่ผมมานะฟูริเนี่ยติดโล่ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม เป็นตัวที่ไม่ได้มีประโยชน์ที่สุดเลยครับในทีมนะครับผมสำหรับตัวฟูรินะจังหวะนี้คิงเขาก็ได้ตีธรรมดามานะครับผมไม่มีลูกไฟใช้ครับแล้วแฟนของผมสามร้อยห้าสิบเก้าล้านนะครับขนาดมีแค่สามเป้าหมายนะจังหวะนี้ แฟนก็ไล่โจมตีรัวๆผมอีกสิบเจ็ดล้านครับไม่น้อยหน้ากันจริงๆครับผม damage ของเขากับ damage ของผมนะพอๆกันเลยครับแต่ว่าของเราเนี่ยจะได้เปรียบกว่านิดนึงนะครับผมพลังเราเยอะกว่านะแล้วกระบองเหล็ก มาแล้วจังหวะนี้อีกสองล้านสามนี่ครับผมไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ครับแล้วคมดาบแทงมาต่อครับตัวแฟดเนี่ยร่วงไปแล้วนะตัวลุยคมดาบไปครับผมแล้วคูริมาก็ล่อลวงไม่ได้นะผมนะฝั่งเขาเหลือกระบองเหล็กตัวเดียวครับ แล้วจังหวะนี้แฟดมาแล้วอีกยี่สิบแปดล้านเป้าหมายเดียวยังไม่ร่วงครับผมสำหรับตัวกระบองเหล็ก แล้วซอมบี้แมนมาต่อจังหวะนี้อีกล้านหนึ่งเท่านั้นนะครับผมยังไม่ค่อยเข้าครับแล้วตัวแฟด จังหวะนี้ขอเปิดเกมมาเจ็ดสิบเอ็ดล้านนะผมยังติดโล่อยู่ครับยังไม่ร่วงนะสำหรับทีมซองครับผมแข่งใช้ได้ครับและซอมบี้แมนมาลบโล่จังหวะนี้แปดล้านสามครับผมจะร่วงเลยไหมจะร่วงเลยไหมสำหรับเกมนี้ เจ็ดสิบหกล้านนะผมยังไม่ร่วงครับติดโล่สองรอบเลยนะโล่ของเขาเนี่ยมีค่อนข้างหลายรอบพอสมควรเลยนะดูจากหน้าเกมเนี่ยครับผมแล้วแฟนของผมจังหวะนี้ขอผมผมจะขอหนึ่งร้อยยี่สิบสามล้านร่วงไปเลยเนี่ยผมสำหรับตัวกระบองเหล็กของทินซองโอเคนะครับผมนะจบไปสำหรับเกมแรกนะครับผมที่เราเจอกับทินซองนะเป็นการวอร์มมือนะครับผมนะก่อนที่เราจะไปเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในเกมต่อไปเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูกับคู่ที่เดือดเดือดเหมือนกันนะครับผมนะก็คือคู่ของแบมสวีเกนแล้วก็เอดินะครับผมซึ่งแบมสวีเกนเอดิแล้วก็ผมเนี่ยเป็น
Okay.
top สามของลานประลองนะนะตอนนี้นะครับผมนะวนเวียนกันขึ้นอยู่ประมาณนี้แหละสามคนนะครับผมนะตีกันผัดกันลุกผัดกันรับมาเข้ามาสู่ในเกมนะครับผมนะเดี๋ยวเราจะเชียร์ฝั่งที่ได้รับชัยชนะมาแล้วกันนะครับผมนะเราจะพูดฝั่งที่ได้รับชัยชนะมาเป็นหลักนะครับผมก็คือแบมสวีเกนนะครับผมแฟดของแบมเนี่ยตีไปก่อนครับหนึ่งร้อยสิบสองล้านแล้วเมาสวนกลับมาครับผมสองร้อยสี่สิบล้านครับไม่น้อยหน้าครับผมฝั่งของแบมมีซอมบี้แมนครับก็เลยได้เปรียบนะครับผมฝั่งของเมาเนี่ยโดนบล็อกลูกไฟไปนะ และแฟดของแบมครับผมมาสี่ร้อยสามสิบแปดล้านครับแฟดของแบมเนี่ยค่อนข้างสุดมากเลยนะอ่าเพราะว่าของเขาเนี่ยโอ้โหสี่ร้อยสี่สิบล้านนะผมของเขาเนี่ยจะสุดแบบ มีอ่ะมีการอัดดาวม่วงเนี่ยผมนะของมีดาวค่อนข้างเยอะนะครับผมนะสำหรับตัวแฟดของแบมสวีเกนนะครับผมก็เลยไม่แปลกนะผมที่จะชนะเมามาได้นะเพราะว่า โอ้โหหกร้อยยี่สิบเก้าล้านนะผมเพราะว่าแฟดของพี่แบมเนี่ยถ้าพูดกันตามตรงแล้วคือของพี่แกเนี่ยค่อนข้างโหดกว่าผมนะครับผมนะแต่ว่าอาจจะมีในเรื่องของปัจจัยในเรื่องของซอมบี้แมนนะครับผมนะที่ผมน่าจะโหดกว่านะผมก็เลยชนะได้นะเดี๋ยวเราต้องเข้าไปดูในเกมกันนะครับผมแต่ตอนนี้ครับเรามาดูกันที่เกมนี้ก่อนนะครับผม และโอ้โหแรงจัดครับผมแปดสิบแปดล้านครับตีกันมายับยับนะฝั่งของเอดีเนี่ยแทบไม่ได้สวนเลยนะครับผมเพราะว่าน้องเนี่ยไม่มีซอมบี้แมนนะอ่าโอ้ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ล้านนะผม นี่เราชนะเขาจริงๆเหรอวะ เราชนะแบมสวีเกนจริงๆเหรอวะตีแรงขนาดนี้อุ้ยแล้วล่วงเกือบหมดเลยผมในขณะที่เอดียังไม่ได้ทำอะไรเลยครับแต่แฟกของเอดีก็ใช้ได้เหมือนกันนะผมสามร้อยห้าสิบล้านครับ ฟาดใส่พี่แบมมานะฝั่งพี่แบมเนี่ยจะดูแข็งแข็งกว่านะไม่เชิงว่าแข็งแข็งกว่าหรอกถ้าดูตาม meta จริงๆเนี่ยอาจจะเป็นที่ฝั่งพี่แบมเนี่ยมีตัวซอมบี้แมนนะครับผมนะซึ่งเป็นตัวแก้ทางแฟดโดยธรรมชาติอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ฝั่งน้องเนี่ยไม่มีตัวซอมบี้แมนนะมาแก้ทางพี่แบมอีกทีนึงนะครับผมก็เลยทำให้น้องเนี่ยเสียเปรียบไปเลยนะครับผมก็เลยมองว่าซอมบี้แมนเนี่ยน่าจะเป็นปัจจัยหลักนะครับผมที่ทำให้พี่แบมชนะตัวของเอดิได้นะครับผมเพราะว่าเนี่ยดูตอนนี้ผมเท่ากับฝั่งพี่แบมเนี่ยเหลืออยู่แค่แฟดตัวเดียวนะที่แบกอยู่นะครับผมเพราะว่าถ้าซอมบี้แมนลุกขึ้นมาเนี่ยซอมบี้แมนก็ล่วงก่อนนะครับผมเข้าสู่ turn ที่สองแล้วครับ ตัวพี่แบมมาแล้วผมจังหวะนี้ขอตีและตัวเอดีครับผมขอสวนนะเป้าหมายเดียวเหมือนกันครับผมแปดล้านเจ็ดนะครับยังไม่ค่อยเข้าครับผมแต่ฝั่งของเอดีเนี่ยเหลือตัว damage สองตัวนะผมก็คือตัวกระบองเหล็กเนี่ยผมแล้วก็ตัวของแฟดมาดูกันว่าแบมชนะได้ยังไงเนี่ยผมแต่เลือดของเอ่อโล่ของแบมสวิเกนเนี่ยยังเหลืออยู่ที่คูณสองอยู่เลยนะอ่ะ เหลือเยอะกว่าค่อนข้างมากเลยเนี่ยผมโล่ของเอดีเนี่ยเหลือคูณหนึ่งแล้วนะแล้วก็ตัวซอมเออไม่ใช่ตัวซอมบี้แมนตัวกระบองเหล็กเนี่ยติดโล่อมตะแล้วเนี่ยผมอุ้ยแล้วโล่หายไปเลยครับสำหรับเอดีครับผม สำหรับตัวแฟดครับตอนนี้ติดโล่อมตะแล้วนะมาดูกันว่าจะยังไงครับผม แล้วแฟดของเอดิมาแล้วจังหวะนี้สองล้านแปดนะครับผมเป้าหมายเดียวครับยังไม่ค่อยน่าตื่นเต้นเท่าไหร่แล้วแฟดของแบมติดโล่แล้วครับจังหวะนี้ลบโล่ไม่ไหวแล้วนะอ่ะน่าจะ skill ลบโล่หมดแล้วนะครับผมแล้วมาสิจังหวะนี้อีกสิบสี่ล้านเนี่ยผมเป้าหมายเดียวแฟดของเอดีติดโล่ไปแล้วครับคู่นี้ดูเดือดจริงๆนี่ครับผมนะเพราะว่าปั้นสุดกันทั้งคู่นะครับผมสำหรับตัวแฟด แล้วจังหวะนี้ลบโล่เลยไหมอีกสิบสี่ล้านเนี่ยครับผมน่าจะลบโล่หรือเปล่า damage เข้าเยอะนะครับผมอุ้ยละห้าสิบสามล้านนะครับจากเอดีสู่แบบสวีเกนนะครับผมมายังไงสิจังหวะนี้ไม่ลบโล่นะครับผมนะห้า damage เท่านั้นนะครับแฟดของเอดีนะครับผมโล่หายไปแล้วครับ สูสีกันมากนะครับผมนะติดโล่ทั้งคู่แล้วครับผมแต่ว่าตัวแบมสวีเกนเนี่ยจะติดโล่ที่หลังนะอ่าแล้วจังหวะนี้เจ็ดสิบสองล้านแล้วล่วงไปเลยครับผมสำหรับตัวเอดีครับโอเคก็เป็นเกมที่สูสีพอสมควรเลยนะอ่ะแต่แบมสวีเกนเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าจะมีความได้เปรียบตรงที่อ่ามีซอมบี้แมนนะครับผมมาดูกันที่เกมสุดท้ายนี่ครับผมนะเกมรอบชิงชนะเลิศที่ผมซึ่งผมเนี่ยเจอกับแบมสวีเกนนะแล้วผมก็ได้รับชัยชนะมานะครับผมนะสำหรับเกมนี้ผมเดี๋ยวไปดูกันนะว่าแบมสวีเกนเนี่ยที่ซัดแก่เอดีได้แบบดุเดือดเลือดพล่านสูสีกันมากเมื่อกี้นะผมมาแพ้เราได้ยังไงนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมครับผมมาจังหวะนี้เข้ามาสู่ในเกมนะครับผมฝั่งผมเนี่ยจะอยู่ฝั่งซ้ายนะสีฟ้านะครับผมแล้วก็แบมสวีเกนอยู่ฝั่งขวานะ แล้วแฟนของผมเนี่ยได้เปิดก่อนนะผมเพราะอยู่ฝั่งซ้ายจังหวะนี้แปดสิบห้าล้านนะครับซัดใส่ฝั่งเขาไปก่อน แล้วแฟดของแบมมาแล้วร้อยสี่สิบล้านนะผม damage ค่อนข้างต่างกันมากเลยนะ ต่างกันหกสิบล้านนะผมซึ่งถ้าเทียบกันตัวแฟดจริงๆเนี่ยผมน่าจะไม่ชนะนี่ครับผมนะแต่ซอมบี้แมนผมเร็วกว่าครับได้เปิดเกมก่อนอันนี้คือความได้เปรียบของเรานะ แต่จังหวะนี้แฟดมาแล้วอีกสองร้อยสิบสองล้านนะผมและในตัวของซอมบี้แมนของเราเนี่ยมีอ่าในตัวของอาวุธเฉพาะด้วยนะครับผมนะอ่าก็เลยจะได้เปรียบกว่านะจังหวะนี้แฟดของผมเปิดเกมไปอีกสองร้อยสามสิบเอ็ดล้านนะครับฝั่งแบมติดโล่ไปแล้วผมสามตัวเราจะไหวหรือเปล่าครับฝั่งผมเนี่ยก็มีภูริเหมือนกันนะที่ติดโล่ครับผมแต่ว่าไม่ใช่ตัวที่สำคัญนะครับผมนะภูรินะครับผมเอามายืนประดับเอ่อเอามายืนประดับทีมนะครับผมให้ครบคอยเฉยนะแล้วแฟดผมจังหวะนี้หกร้อยแปดสิบหกล้านนะผมซัดใส่แบมไปครับแล้วร่วงสองตัวเลยครับผมนี่คือจุดพลิกผันหรือเปล่าครับที่ทำให้เราชนะผมแต่ซอมบี้แมนของแบมเนี่ยตีมาแรงมากนะแปดสิบสามล้าน นี่ตัว buff speed จริงหรือเปล่าวะ ในวันนี้ตีมาห้าสิบแปดล้านนะผมติดโล่ไปแล้วสำหรับตัวเอ่อสำหรับตัวซอมบี้แมนนะขอเปิดอีกทีนึงครับผมสามร้อยเก้าสิบสี่ล้านครับและคิงร่วงไปแล้วเนี่ยครับผมฝั่งเขาในเรือสามตัวเท่านั้นนะ เกมนี้เหมือนจะจบเร็วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันปิดเกมยังไงนะถึงได้เร็วขนาดนี้ครับผมและแฟดของแบมครับจังหวะนี้ขอสวนมั่งเหมือนกันนะผมสามร้อยสิบเจ็ดล้านครับแต่ฝั่งของแบมเนี่ยยังไม่ค่อยได้ทำอะไรผมมากนะ และจักรพรรดิเด็กเนี่ยร่วงไปแล้วนะครับผมมาดูกันว่าเราจะได้รับชัยชนะยังไงตัวซอมบี้แมนของผมลุกขึ้นมาและจังหวะนี้แฟดตีมาอีกสามสิบล้านนะผมใส่สองเป้าหมายนะซอมบี้แมนติดโล่และจังหวะนี้ฝั่งเขาสวนขึ้นไปครับผมหนึ่งร้อยสามสิบห้าล้านนะครับใส่สองเป้าหมายและ rune skill ของผมเนี่ยผมแทงไปนะ ตัวซอมบี้แมนมาแล้วจังหวะนี้อีกล้านเก้านะครับผมตัวแฟดเนี่ยขอไล่โจมตีครับจังหวะนี้สามสิบเอ็ดล้านเนี่ยผมใส่เป้าหมายเดียวและยังไม่ติดโล่นะโล่ชมพูยังไม่หายเลยครับผม แล้วผมขอไล่โจมตีอีกทีหนึ่งสามสิบสามล้านนะครับผม ยังไม่ค่อยเข้าครับ จังหวะนี้แต่โล่ของแฟดผมเนี่ยยังเหลือคูณสองอยู่นะแล้วก็เลือดเหลือเยอะกว่านะครับผมตัวคิงมาต่อครับจังหวะนี้เป็นการ ulti นะครับผมนะขอเพิ่มเลือดนะครับผม ฝั่งเขาเนี่ยก็จะไม่ค่อยได้ไล่โจมตีผมนะอ่าเพราะว่าโดนบล็อกลูกไฟด้วยนะครับผม และตัวซอมบี้แมนครับลุกขึ้นมาจังหวะนี้ห้าสิบเอ็ดล้านแล้วซัดกระบองเหล็กของผมร่วงไปเลยครับเป็นซอมบี้แมนที่ตีโคตรแรงเลยครับผมสำหรับซอมบี้แมนของแบมนะตีใส่ฝั่งฝั่งผมมาเนี่ย และจังหวะนี้หกร้อยหกสิบแปดล้านนะครับผมนะใส่ฝั่งผมและคิงร่วงไปเลยครับ เหลือตัวแบกสองสามตัวนะครับผมนะสำหรับฝั่งผมครับผมเป็นจักรพรรดิเด็กครับและจักรพรรดิเด็กเนี่ยก็น่าจะร่วงใน turn นี้ หรือว่ายังไงซิตัวแฟดติดโล่เลยครับผมแฟดของแบมสวีเกนครับแต่เข้าสู่ turn ที่สามเป็นที่เรียบร้อยครับผมยื้อเกมเนี่ยค่อนข้างนานอยู่พอสมควรเลยนะและยี่สิบห้าล้านครับแล้วร่วงไปเลยครับผมสำหรับแฟดของแบมครับผมอ้าวและจบเกมไปเลยครับผมนะเพราะว่าซอมบี้แมนเนี่ยนอนอยู่นะเมื่อกี้จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับการได้แชมป์ศึกดวลของเราในสัปดาห์นี้นะครับผมนะก็จะมีแต่ตัวบักๆทั้งนั้นเลยนะครับผมนะเป็นเอดีกับแบมนะครับผมนะซึ่งดูเดือดเลือดพล่านมากนะครับผมแล้วก็เป็นแบมมาเจอกับเราอีกทีหนึ่งนะเออก็เดือดอยู่พอสมควรนะนะครับผมนะแบมเนี่ยชนะอันดับหนึ่งของเซิร์ฟมาได้นะแล้วก็มาเจอผมแล้วก็มาแพ้ผมอีกทีหนึ่งนะครับผมนะแต่ถ้าเป็นเอดีมาเจอกับผมเนี่ยผมอาจจะแพ้เอดีนะแต่เอดีเนี่ยแพ้แบมนะครับผมมันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่า ค่อนข้างแปลกๆนิดนึงนะครับผมนะซึ่งผมก็งงเหมือนกันนะครับผมว่ามันเป็นอย่างนั้นได้ไงนะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับคลิปนี้นะครับผมใครที่ชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์นะครับผมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับผมสำหรับช่วงนี้เนี่ยการลงคลิปช้านะครับผมก็ต้องบอกตลอดว่าขออภัยจริงๆนะครับผมนะซึ่งผมเนี่ยไม่ว่างเลยนะครับผมนะแบบช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยงานค่อนข้างยุ่งนะครับผมแล้วก็มีผมป่วยด้วยนะครับผมนะผมไม่สบายนะครับผมมีเป็นไข้แล้วก็ปวดท้องนะอ่ะก็เลยไม่ได้ลงคลิปนะครับผมนะทีแรกว่าจะลงคลิปอ่ารีวิว ไอ ดี นะครับผมแต่ว่าก็ ต้องปัดตกไปก่อนนะครับผมเพราะว่ามีศึกดวลวันนี้นะแล้วก็วันนี้เนี่ยอยากทำคลิปนะครับผมนะอยากลงคลิปละนะครับโอเคก็คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ